สวัสดี พี่น้องพลังฮักพลังบวก สุผู้สุคนครับ ที่พ้อกันพบกันในโลกโซเชียลได้ฮักแพงแบ่งปันกันครับ มื้อนี้ก็ถ่ายทำอีกจักคลิปหนึ่งเนาะครับอันนี้ก็จะเป็น ศาลปู่ อยู่ข้างทางที่เราผ่านไปผ่านมา ก็ยกมือไหว้ขอทางเพิ่นให้เพิ่น ดูแล ปกปักรักษาตลอดทางนะครับนี่ก็จุดธูปไหว้แล้วครับขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำ สิ่งลี้ลับที่มองบ่เห็นข้างหลังก็จะเป็นป่าครับ เป็นจุดพักรถอีกจุดหนึ่งครับ ยามเว็นก็ ร่มเย็นดีครับหม้องนี้ ให้ใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับเนาะ ผม เชื่อแน่นอนว่าผมเดินทางนะครับ ไปทุกจังหวัด นอนหม้องใดก็จอด ง่วงนอนหม้องใดก็จอดนอนนะครับเนาะบางครั้งบางครา ในณสถานที่นั้นเฮาบ่ฮู้จัก ว่ามีหยังแหน่เนาะครับเนาะเดี๋ยวก็สิพาไปเดินทางไปอีก สักพักหนึ่งครับที่หม้องผม เคยไปจอดนอนนะครับกรมทางหลวงเพิ่นเพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆเนาะครับหม้องหั้น ให้รถบรรทุกจอด เวลาหน้าฝน จอดพัก หรือยามคืนจอดนอนได้นะครับเนาะ เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งก่อนที่ขึ้นเขาตะโกครับ ช่องแคบเขาตะโกเนี่ยเส้นทางเนี่ย เขตติดต่อครับตาพระยาบุรีรัมย์ นะครับเนาะ เลยหันไปก็สิเป็น อุทยานแห่งชาติตาพระยาครับเดี๋ยวสิพาไปเมืองหม่องผม เจอมาเนาะครับเนาะสิ่งลี้ลับ อยากมาเผยแพร่ มาบอกมาจาย ฟังโอ้ลมแห้งมื้อนี้ สาธุลูกเดินทาง ไปมากก็ขอให้ปลอดภัยเด้อปู่เอ้ย ขออนุญาต ถ่ายทำคลิปหนึ่งนะครับเนาะ แชร์ประสบการณ์ให้ พี่ๆน้องๆเฮาได้ฟัง กับสิ่งที่เหลียวบ่เห็นเนาะครับเนาะ กับวิดีโอกับคลิปอีกคลิปหนึ่งว่าสิ ถ่ายได้บ่ ประสบการณ์ในการเดินทางก็ดีแวะมองหาก็ดีแวะเข้าไปให้เมืองสถานที่เนาะครับเนาะ มันแวะแล้วมันก็หาออกได้ตรงนั้น นี่นะครับ สถานที่ เส้นนี้ก็สิไป เขตต่อสระแก้วบุรีรัมย์เนาะครับเนาะเขตตาพระยา สมัยแต่ก่อนนี่ก็ ช่วง ยวนเนาะครับเนาะมัน มาลุกลาม ประชาธิปไตยของไทยกับนี่พวกเขมรแดงแตกอพยพมาจากลาวเนาะครับเนาะสงคราม อาจจะเป็น ทหารพรานครับตอนนั้นมาปราบ เป็นช่องแคบเขาตะโกครับก่อนที่ขึ้นเขาจะเป็นช่องแคบเขาตะโกเขาเอิ้นว่า ช่องเขาตะโกนะครับเนาะ สมัยเขมรแดงมา ปล้นมาจี้มาฆ่าคนอยู่แถวนี้แหละครับ ไทยก็หวังว่าสิว่าเป็นด่านหน้าป้องกันพวกยวนนะครับเนาะมา เขามาลุกลาม ผืนแผ่นดินของเฮา แต่ก็มาทำความเดือดร้อนให้ กับเฮาเนาะครับเนาะสมัยตะกี้ก็ได้อ่านเมืองไปฟังเมือง ที่เราต่อๆกันมาครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เป็นพายเมืองมองประสบการณ์ ที่เจอมาครับสัมภเวสีนำข้างทางที่ บ่ไปผุดไปเกิดเนาะครับเนาะ มองนี่สิพ้อแบบเป็นหมู่เป็นเหล่าครับ แต่ว่าบ่เห็นโตครับได้ยินแต่เสียง ผมก็มานอนมื้อนั้นก็มาฮอดนี่ประมาณจักตี 1ตี 2ครับบ่ไหวแล้ว ก็บ่ฮู้หรอกครับว่าหั่นมันมีหยังแหน่เพราะว่าเที่ยวนั้นบ่ฮู้ว่าทันได้พ้อเนาะครับเนาะ ก็ฟ้าวมาหม้องเขาเฮ็ดแล้วใหม่ๆครับทาง กรมทางหลวงเฮ็ดไว้เป็นหม้องพักรถก่อนขึ้นเขาเนาะครับเนาะ แล้วใหม่ๆ ผมก็หักเข้าไปนอนเลยครับมีรถจอดนอนอยู่ประมาณ2คันนี่แหละครับผมไปจอดมื้อนั้นก็เลย หม้องสถานที่กว้างแต่ว่างงว่ารถคือจอดนอนแค่ คัน2คันเนาะครับประมาณตี 1ตี 2 <coughs> คนก็มีเริ่มอาการง่วงเนาะครับเนาะมันขับรถทางไกลครับหลอกมันเมื่อยนั่งมาตลอดทางเลยว่า รู้สึกง่วงครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อง จุดขาย ของ ขายของเนาะครับเนาะขายของป่าของ ประจำอยู่แถวนี่แหละก็บ่เลยได้ลงมาเที่ยวดอกว่ามีหยังแหน่เมืองๆแล้วก็มีแต่พวกหน่อไม้พวกหยังนี่เนาะครับ ของป่าล่ะครับ หากินยากๆจักหน่อยหน้าไข่มดแดงก็มีไข่มดแดงนำนะครับ นี่ครับ บอกว่าจุดพักรถ ขนส่ง กรมทางหลวงนะครับเนาะเขามาสร้างไว้ให้รถพักก่อนขึ้นเขา นี่ล่ะมาแล่นมาฮอดนี่ประมาณจักตี 1ตี 2ครับง่วงจัดมื้อนั้นจำได้ครับ ก็ เดี๋ยวผมสิพาแวะเข้าไปเมืองเนาะครับเนาะ อันนี้คือประสบการณ์อีหลีครับ อยากแชร์อยากเว้าให้ พี่ๆมึงน้องๆหมู่เฮาได้ฟังเนาะครับเนาะ ว่าสิ่งลี้ลับนี่ในโลกใบนี้มันมีโลก อีกส่วนหนึ่งเป็นภูมิหนึ่งของภูมิเนาะครับที่เฮา มองบ่เห็นด้วยตาเปล่าเนาะครับเนาะนี่ จุดพักรถ กรมทางหลวงนี่บ่ใคร ยามเว็นก็สิมีแหน่ครับ ตรงนี้ก็สิกว้างเติบครับนี่ เป็นล็อกล็อกล็อกนะครับเนาะ นี่ รถจะจอด นี่ครับ ผมก็จอดนอนนี่แหละ ประมาณ2คันครับนะรถจำได้ เนาะ แล้วก็จะมีศาลแล้วก็มีอุทยานแห่งชาติ ตาพระยา ขึ้นเขาไปปุ๊บกลางเขาก็จะมีศาลแหน่หน่อยครับ มื้อนั้นก็นอนอยู่นี่แหละครับ นอนก็พอสลึมสลือนะครับมันหิวนอนแห้งกำลังสิหลับนี่ล่ะ ได้ยินเสียงคุยกันแตกแซวยางมาเป็นกลุ่มเนาะ อันนี้บ่แม่นฝันเด้ครับอันนี้อีหลี ตื่นขึ้นมาก็เงี่ยงหูฟังอยู่ครับ ว่าแถวนี่คือบ่มีบ้านคนผมว่าน่ะ คนคือ โม้กันแห้งมาเรื่อยๆนะครับคล้ายๆมากันเป็นกลุ่มน่ะเว้ากันแห้งมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งมีเสียง เพลงเนาะครับเนาะ เสียงเพลงเสียงล่ำก็ยังกิน ว่าก็ มันมีงานอยู่บ้านอื่นบ่แถวนี้ก็มีแต่เขาเนี่ยผมว่า เนี่ยอุทยานแห่งชาติตาพระยาครับ แตกแซวมึงฟังคักมาอยู่ใกล้ๆรถนี่บาดที่เนี่ย ห่างประมาณจัก30-50 เมตรนี่นะครับ ประมาณนี้แหละเว้ยผมว่าเสียงคำเว้าเสียงจากันแต่ว่าฟังบ่รู้เรื่อง ครับ ฟังบ่รู้เรื่องคล้ายๆภาษาหยังสักภาษาหนึ่งนี่ล่ะ จงแจงกงแจงแห้งขึ้นเรื่อยๆเนาะครับเนาะดึกๆมันดึกก็ได้ครับตี 1ตี 2เนี่ย บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ นี่ก็แชร์ประสบการณ์การเดินทางเนาะครับ พวกสัมภเวสีเขามาขอส่วนบุญนี่หยังประมาณนี้แหละครับ ผมก็ว่าโมแมนแล้วแบบนี้ว่าได้ยินอยู่ไกลเรายับมาไกลเรื่อยใกล้เข้าใกล้เข้าเนาะครับ เขาตะโก ยับมาใกล้เขาใกล้เขาคล้ายๆบ่อยากให้เฮานอนนะครับ บ่แง่งให้เฮา หุ่นหวยให้เฮาแบบว่า แต่มันคนนี่มันห้องด่ากันนะครับสูเป็นเป่ากันไปคุยกันอยู่ไกลๆเนี่ยนะประมาณนี้ นะครับเนาะแต่มันคน ก็สิห้องด่ากันเลย มันนอนบ่หลับเนาะครับเนาะ ต้องกินคล้ายๆนั่งกินเหล้ากินยากันแหละครับ นั่งกินเหล้ากินยากัน เว้าคล้ายๆสิไล่เฮาแหละแต่ว่าบ่เห็นคนเนี่ยครับได้ยินแต่เสียงแตกแซวนอนบ่หลับ ผมนอนบ่หลับอีหลีนั่นครับ ว่าผมรู้แล้วล่ะว่าอิหยังแน่นอนว่าผมเคยฟังที่ช่องแคบเขาตะโกนี่เนาะครับเนาะที่เขมรแดงมาเสียชีวิตถือทหารพราน ตายหรือว่ามันมาดักปล้นอยู่ช่องแคบนี่ครับ สมัยได้กินมาดักปล้นรถโดยสารอยู่นี่เราเอาผู้หญิงไปข่มขอข่มขืนเนาะ พวกเขมรแดง มันสร้างความเดือดร้อนทหารพรานมาปราบ ตายไว้หน่อยๆครับ ช่องแคบเขาตะโกนี่เขตตาพระยาเนาะครับเนาะ ผมก็ฮู้แล้วล่ะครับบัดนี้เนี่ยมันบ่แม่นคนแล้ว ผมก็นอนบ่หลับครับฝืนครับฝืนตาเที่ยงได้ข้ามไป ได้มานอนอยู่ปั๊มโนนดินแดงเนาะครับเนาะอันนี้แชร์ประสบการณ์ให้กันฟังนะครับ สิ่งที่เหลียวบ่เห็นเฮาก็บ่สามารถที่ อธิบายได้ว่าจังใดจังใดแต่ว่าเฮาประสบการณ์มาจั่งใดเฮาก็เว้าจั่งซั้นเนาะ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ อันนี้ก็สิขึ้นเขาตะโกแล้วครับ เนี่ยเขาเอิ้นช่องแคบเขาตะโกเพิ่นว่าสมัยแต่ก่อนนี่ เขมรแดงหลายครับ จนได้ เป็นสมรภูมิหนึ่งแล้วครับเนาะสมรภูมิตาพระยาเนี่ย ฆ่าแล้วก็สิใช่พวกวิญญาณที่ไปไสบ่ทันได้นะครับ ถึงผ่านมาหลายปีก็อย่าเพราะพวกนี้ คือหาหม้อง จุติหาหม้องเกิดบ่ทันได้เนาะครับเนาะจิตยังวนเวียนอยู่ ว่ายังมี สงครามว่าเจ้าของยังได้ย่างนำภูนำเขาลงมาดักจี้ดักปล้น คนอยู่เนาะครับวิญญาณพวกนี้ ก็ ขอให้เขาไปสู่สุคติเนาะครับเนาะหมู่เฮา มี เขามาขันแม่นเขามาขอส่วนบุญก็เลย ก็ให้เขา พ้นทุกข์พ้นยาก อย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันครับ แล้วก็เกิดชาติหน้าชาติใดก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น นะครับเนาะ อย่าไป ต้มตุ๋น ตั๋วโกง ผู้อื่น สิบ่ได้เป็นบาปเป็นกรรม จิตวิญญาณจิตสิบ่ได้วนเวียนอยู่กับจุดๆนั้นเนาะครับนี่ ศาลครับศาลกลางทางนี่ครับ ศาลครับแต่ว่าตู้นี่บ่ฮู้ว่าจักหยัง เห็นอยู่หลายปีใส่กุญแจไว้พร้อม มันเป็นอาวุธบ่เนี่ย เป็นตู้คอนเทนเนอร์น้อยๆเนาะครับใส่กุญแจไว้พร้อม ดันขึ้นเนินนะดันขึ้นเขาครับ นี่คือเขาตะโกครับ ก็ แชร์ประสบการณ์ได้อีกคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะ กับสัมภเวสีข้างทางที่เราได้พบได้พ้อมาแต่ละเส้นทาง หม้องนี้ก็บ่ปานใดครับ บ่ได้เห็นตนเห็นโตเนาะครับเนาะมันก็ เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งแหละครับเพราะว่าบางเที่ยคิดว่ามีบุญมีงานบ้านอื่นบ่แต่ว่ามันก็แปลกที่ว่าคันว่ามีบุญมีงานบ้านแถวๆนี่มันก็บ่ค่อยมีเนาะครับมันมีแต่ภูเขานะครับแถว เป็นเขตภูเขา ขึ้นจากเลยนี่ไปก็จังสิแม่นบ้านคนครับ แล้วก็เสียงมันมานี่มันก็สิปรากฏว่า คันเป็นหมอหลอกหมอลำอยู่ไกลเนี่ยฟังเฮาก็สิฮู้อยู่เนาะครับว่าเสียงประมาณใดประมาณใดแต่ว่านี่มันคล้ายๆอยู่หน้ารถเฮานี่ ประมาณจักว่าสองว่าเนาะครับห่างกัน พ่อใหญ่หยังน้อพ่อใหญ่ตัดไม้ เขาก็สังเกตได้ เสียงเว้ากันคือว่าใกล้นี่แต่ว่าฟังบ่รู้เรื่อง จ้องแจ้งจ้องแจ้งประมาณนี้นะครับ นี่เขาเอิ้นสิ่งลี้ลับที่เฮา บ่สามารถที่เห็นได้บ่รับรู้ได้ ใช้ดุลพินิจในการรับชมรับฟัง เชื่อบ่เชื่อก็ เฮาก็มาเผยแพร่ให้กันฟังเนาะครับเนาะประสบการณ์ที่เฮาได้พ้อได้เจอมาผมคิดว่าต้องมีซุคนล่ะครับที่เคยพ้อเคย ประสบมาเนาะครับเนาะ พ่อแม่เฮานี่ก็เคยเว้าให้เฮาฟังว่าเลา เคยพ้อเคยหยังมาจั่งซี้ก็มีหลายคนแล้วแต่ละสถานที่แล้วแต่ละหม้องเนาะครับเนาะว่าเฮาสิพ้อมาจั่งใด แต่ว่าผมนี่เดินทางครับ ง่วงหม้องใดคักก็หม้องใดพอจอดนอนได้ปลอดภัยก็ จอดเลยล่ะครับนอน เจอแหน่บ่เจอแหน่ เจอบ่หม้องก็มีโชคนำครับ มีโชคมีชัยก็หลายเที่ยอยู่ครับ แถวภาคใต้นี่ครับสัมภเวสีนี่สิมัก ให้โชคให้ลาภเฮาอยู่ หลาย 2-3 เที่ยอยู่ครับ อันนี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆน้องๆ พลังฮักพลังบวก พี่ๆน้องๆในโลกโซเชียลที่ฮักกันแพงกันด้วยใจเนาะครับเนาะ มีหยังก็ มาเว้ามาจาสู่กันฟังก็ดีครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้สู้ต่อไปในเส้นทาง สายอาชีพ แต่ละบุคคลเนาะครับเนาะ อย่าไป สร้างความเดือดร้อนผู้อื่น อย่าไป แยก แบ่งสิทธิของผู้อื่น ความคิด ความเห็นที่แตกต่างเราสามารถเอามาแยกแยะแล้วก็ ให้ ความคิดเห็น ถูกหรือบ่ถูกก็ให้ แยกแยะเอาเนาะครับเนาะแลกเปลี่ยน บอกง่ายคือว่าแลกเปลี่ยนกันได้ นี่ก็ด่านทหารครับด่านทหารขึ้นมานี่ก็มันเป็น จังหวัดบุรีรัมย์เหรอครับอำเภอโนนดินแดงนะครับเนาะ คลิปนี้ว.Officialก็ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ที่มี ความฮักความแพงกันจากใจครับ ให้กันด้วยใจดีที่สุดครับ เงินคำกำแก้วก็ บางครั้งบางเวลาเนาะครับเนาะมันหายากครับคุมื้อนี้ บางคนเฮ็ดช่องเฮ็ดหยังกันมาเว้าแจ๊ะๆซั่วสิได้เนาะครับ ฮักเฮาจั่งให้ แบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันบ่ฮักเฮาก็อย่าไปเบียดเบียน กันเนาะครับเนาะ เอาหักแพงแบ่งปันกันแหละครับ ดีที่สุด คลิปนี้ว.Officialก็ เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนครับ เจ้าของนำครับผู้บอกอยู่นี่แหละ สุดท้ายก็ จวดอย่างเดียวครับพี่น้อง สุดท้ายก็สวัสดีครับผม ขอบคุณเด้อ